ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่พิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพ หน้าวันทยาหัตถ์
จังหวัดสงขลากรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่า ซึ่งให้หน่วยงานภาครัฐเป็นผู้สนับสนุนการดำเนินการในการขับเคลื่อนงานจิตอาสาภาคประชาชนจังหวัดสงขลาประจำปีพุทธศักราชเรียนรู้ เพื่อสร้างสามัคคีภาพปลูกฝังความเป็นคนดีมีและภาคประชาชนให้มีประสิทธิภาพ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้านึกรักสามัคคีเป็นคนดีมีวินัยมีจิตสาธารณะ และเพื่อเป็นการรวมความรักความสามัคคีภาคประชาชนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หมู่บ้าน ชุมชนต่อไป บัดนี้ใช้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพและปลูก ต่างที่สำคัญของพวกเราในวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณ ทางความมั่นคงโดยอาศัยความรักความสามัคคีของพวกเราเป็น ส่งผลดีต่อประเทศชาติและประเทศไทยต่อไปจำนวนมากอาจจะบอกว่าและศูนย์จิตอาสาของจังหวัดสงขลานั้นก็พร้อมพวกเราทุกคนครับ ก็ขอโอกาสขอบคุณพวกเรา
ในครั้งนี้ค่ะขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านวรณัฐ สงรอด พูดถึงหนังสือปุ๊บปิดไฟปั๊บเลยนะคะเรามาสิบสามเล่มนะคะต่อนะคะเชิญได้เลยนะคะในส่วนของพี่ๆที่